มาพี่น้องปิ้งสุกแล้วน้ำจิ้มก็เรียบร้อย เผ็ดพ่อเหมาะพ่อเจาะ ผู้ใดอยากเผ็ด ก็มี ฝานเป็นชิ้นใส่นี่ ตุ้ยเอาเลยพี่น้องยังบ่ทันได้คน มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เขาบ่อยากก็กินไปซะแล้วบาทนี่ ลูกชิ้นยั่วยั่วจ้า กินกินกินพี่น้องกินจ้ามันร้อนๆ ผักก็เอาสารพัดผัก ผักกาดใบเขียว มีถั่วมีผักกาดคอด ผักกาดหินหรือว่าผักกาดหินแยกเอามาหมด ใบขึ้นชุ่งขึ้นชายแยกเอามาหมด กินบัดนี้พี่น้อง ห่อตัว ลองผักกาดหินเบิ่งก่อน ย่าบ่เคยเอามากินกับอันนี้ลองมันสิดิเฮาก็สิครั้งแรกเนี่ย ผักกาดหิน กรอบอยู่ ได้ห้าห้อง รู้สึกเหรอห้อง ได้สิข้าน ย่างเข้าไปที่สวน ที่สวนนั่น มี สลัดใบหย่อๆ สลัดควัดนี่ ไม่สวนไหน ข้านย่างเข้าไป แต่สวนอยู่ใกล้มือ สร้างเป็นเขาบ่อยากพี่น้องเอ้ยไปเป็นสิมื้อนี้ มื้อคืนเนี่ยก็กินข้าวกับหนึ่งปลาเนี่ย กินอิ่มคักอิ่มเนี่ยจ้ะ เขาบ่อยากเป็นแม่สร้างเป็นบ่ ไม่ได้พี่น้องเลย คุยเนี่ย คุยเอาพริกน้ำสิ อุ้ย ห่อภาพจองเลยล่ะจ้ะ หอมขึ้นจมูกเลย ไม่ต้องมีปิ้งใหม่ค่ะกับลูก ผักขึ้นช่าย มันเข้าไป พักถึงใจแล้วนะ ว่างไว้ มาไม่กินมัน บังกล้องแม่จ้า มา กินก้อนไปละ <laughs> บังกล้อง มา มาเลยลูก มาเลยมาเลย ใครอยากกินกับข้าวก็กิน รางวัลไม่ต้องกลัว เอาจานขึ้นจ้า ปีใหม่เถอะลูกเอ๋ย ไม่ได้พี่น้องแซ่บครับ เพิ่นบ่อยากกินข้าวก็กินแบบนี้ นั่น ฮ้อน ฮ้อนลูกชิ้น หลายแล้วที่เหรอพี่น้องมาเด้อมาเด้อมากิน น้ำยาย่ากำลังกินเพิ่น มาพี่น้องมาพี่น้อง